ลุงโยขอกลับ ลุงโยขออย่างเดียว หนูสองคนต้องเป็นเด็กดี กตัญญูและที่สำคัญข้อสุดท้ายต้องไม่ทิ้งยาย
สวัสดีครับวันนี้ผมตัวแทนพี่โยรัชดานะครับก็มาซื้อรถเข็นให้คุณยายนะครับในเคสที่เด็กสองคนนะครับเข็นคุณยายที่พิการขายไข่นะสวัสดีครับพอดีจะมาซื้อรถเข็นให้คุณยายที่พิการครับแล้วก็เป็นเด็กเข็น
อ๋อยินดีถ้าเป็นเด็กเข็นเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยแล้วเราก็มีกันล้มให้ด้วย
อ๋อครับ
น้องเล็กก็เข็นได้
อ่ะเอาเป็นว่าพี่โยไม่น่ามีปัญหากันเลย <laughs> งั้นผมจัดเลยแล้วกันไม่ต้องถามแล้วกันเอานี้นะครับเดี๋ยวขอบคุณมากร้านชื่อ
ดีค่ะ โชคอนันต์นะคะการรถเข็นอยู่พระรามสองใกล้เซ็นทรัลนะคะ รู้สึกเกรงใจแล้วก็คุณลูกค้ามีน้ำใจมากทางร้านแถมไม้ให้เลยนะคะ อาจจะคิดราคาตัวรถให้อย่างเดียวเพราะอันนี้ไปช่วยอืมยินดีค่ะไปช่วยผู้ใหญ่นะแล้วขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมโยรัชดานะครับมาตามคำเรียกร้องนะครับของน้องๆหนูๆนะครับที่เป็นเด็กกตัญญูเรื่องราวเป็นไงบ้างบอกมาหน่อย
เราคือเด็กสองคนครับก็คือช่วยยายเข็นขายไข่
อ่า
คือยายเนี่ยแกเดินไม่ค่อยได้แล้วแกลำบากแล้วแกก็ต้องอยู่นั่งอยู่บนรถ
นั่งอยู่บนรถอย่างนี้
ใช่แล้วก็ให้น้องทั้งสองคนเนี่ยเข็นรถเนี่ยตามทางซึ่งไกลมากผมไปเจอแกไกลมากไม่ใช่ซอยนี้ด้วยครับ
อ๋อ
ซอยนู้นเลย
คุณยายนี่พิการไหม
แกเดินไม่ค่อยได้แล้วแกอาจจะขยับขยับขยับได้หน่อย
อ่า คือสรุปว่าจากรูปที่เห็นนะครับคุณยายเนี่ยนั่งตรงนี้แล้วก็เอาไข่มาขายตรงนี้แล้วก็เข็นโดยเด็กเก้าขวบหกขวบต้องมาเดินเข็นอย่างนี้ให้คุณยายและที่สำคัญน้องๆขอรถเข็นใหม่ให้คุณยาย
ใช่เข็นขาย ใช่อันนี้
เอา
สำคัญเลยครับ
อันนี้เราซื้อของใหม่นะ
ใช่ไม้สดสดเลยครับกิ๊กเลย
ของใหม่ อ่าเอาเป็นว่านะครับไปดูกันว่าวันนี้ภารกิจของเราจะเป็นยังไงไปดูกันครับ นะสวัสดีครับคุณยายคนนี้ใช่ไหมที่ขายไข่ใช่ไหมโอ้ยสองคนนี้คือ
นี่แหละค่ะ นี่คนเข็น
ถามจริงๆ เหรอคนนี้คนเข็น
จ้ะคนนี้คนเข็นคนนี้คนร้องคนนี้คนทอนตังค์
หนูดูหนูดิ เฮ้ยทำไมหนูต้องทำงานอย่างนี้ด้วยอ่ะอายุเท่าไหร่เองสิบขวบถามนะ
ถามเลยถามไปเลย
แบบ ตัวขนาดอย่างนี้เนี่ยมันต้องมีเวลาไปเล่นวิ่งเล่นกับเด็กสิไม่ใช่มาเข็นให้คุณยาย
มันเล่นไม่ได้หรอกลูกเขาจะต้องคอยเปลี่ยนแพมเพิร์สเวลายายฉี่ยายอึ
เอาเป็นว่านะผมบอกงี้นะ ผมใช้คำว่าอยู่อย่างอัตคัดก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
เงินทุกบาท
มีค่า
ทุกสตางค์สำคัญกับครอบครัวนี้มากยาย
มีค่าใช่
น้อยใจไหมว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้
ไม่น้อยอ่ะ ไม่น้อยใจจริงๆ
เหรอ
เพราะยายเคยมี มันเป็นเป็นวิถีจักรของชีวิต
วัฏจักรชีวิต
ใช่ถ้าเราไม่หากินเราก็ไม่มีกิน
อ่า
เราต้องหากินเราต้องสู้มันจะชนะมัน
อ่า
ยายพูดจริงๆ
เอาอย่างนี้
เร็ว
วันนี้ มาตรงนี้แล้วสิ่งที่ เด็กๆขอมาเนี่ยอย่างหนูสองคนเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับลุงโยเนี่ยคือเด็กกตัญญู
จ้า
กตัญญูคือ สิ่งที่หนูขอมาลุงโยจัดให้
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะคุณ
แต่สิ่งที่ลุงโยขอกลับลุงโยขออย่างเดียว หนูสองคนต้องเป็นเด็กดี กตัญญูและที่สำคัญข้อสุดท้ายต้องไม่ทิ้งยายสัญญาได้ไหม สัญญาได้ไหมเอาเรามาสัญญาก่อนสัญญาสัญญานะเราสัญญากันนะ เอาว่าวันนี้อ้าวเข้าสู่ประเด็นเลยวันนี้นะฮะคนไหน ขอ
ไปลูกไป
ขอมาอ่าขออะไร รองเท้า และหนูขออะไร
เค เอฟ ซี กับเบบี้ที
เอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวสั่งเลย จ่ายให้หมด เค เอฟ ซี สั่งให้กินวันนี้ต้องได้กินนะและที่สำคัญเลยสิ่งที่น้องขอนะ ลุงโยเตรียมมากกว่าสิ่งที่หนูขอปะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
คนจะมาโอ้ยขอบคุณนะลูกนะสาธุ
นะคุณยายอยู่นี่นะเดี๋ยวเราพาเด็กสองคนไปดูเตรียมตัวนะเห็นรถเข็นใหม่ด้วยนะไม่เคยเห็นรถเข็นใหม่ใช่ไหมอ่ะมาดูเปิดเข้ามา ดูมา โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โอ้โห โตขึ้นอยากเป็นไรอยากเป็นไร
ตำรวจครับ
ตำรวจอ้าวโหนี่นี่ตำรวจตำรวจโตขึ้นอยากเป็นไร
หมอ
ฮะ
หมอ
หมอเหรอโอ้โหเอาไว้ใครรักษาใคร รักษาคุณยาย ใช่เปล่าอ่าเอางี้ ไหนๆก็มาไหนร้านที่แกะรองเท้าแล้วไหนลองแกะไปวิธีหน่อย อ่านี่มีสักขีพยานด้วย อ่า นี่นะ น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักเออ เอารองเท้าหนูไปไหนรองเท้าเอารองเท้ามาดูหน่อยเอาไปเก็บแล้วเหรอเอามาดูหน่อยรองเท้ามาดูหน่อยมา มาอ่านี่ได้แล้วอืมนี่
ได้ไหม
ได้โอ้โห คุณลุงโยใจดีปะ ใจดีนะให้ตุ๊กตาด้วยนะอ้าวงั้นขออย่างเดียว หอมแก้มลุงโยหน่อย อืมหอมดีหอมอีกทีนึง อืมเอาหนูอย่าไปช้าหอมลุงโยทีนึง <laughs> โอ้โหนี่นะ อาหาร ที่ เคยกินแล้วหนูรู้สึกแม่งอร่อยที่สุดในชีวิตอะ คืออะไรอ่าไหนตอบคนแรกก่อนอะไรครับอาหารที่อร่อยที่สุดในชีวิตไข่เจียว อย่างนี้เหรออ่าผัดกะเพรา ใช่ไหมของหนูล่ะขนมหรือ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เหรอ แล้วมีร้านไหนไหมที่แบบว่าชอบที่สุดเลย แถวไหนหรือว่ากินได้ทุกร้าน ทุกร้าน แล้ววันนี้ขนมที่หนูอยากทานที่สุดของที่อยากกินที่สุดคืออะไร
เล
เล เลนี่คืออร่อยที่สุดแล้วเหรอ โอ้โห เลนี่ เลนี่สีอะไรที่ชอบที่สุด
เขียว
เขียวเหรอ อืม
และสาหร่าย
แล้ววันนี้จัด เค เอฟ ซี ให้เนี่ยจะได้กินไหมเนาะกินไหม อยากกินไหม หลังสุดกิน เค เอฟ ซี วันที่เท่าไหร่
ไม่ได้กิน
ไม่เคยกินเลยเหรอ ไม่เคยกินเลย ครั้งแรก ครั้งแรกเหรอ เค เอฟ ซี คืออาหารครั้งแรกในชีวิตของเด็กสองคนนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาสองคนจะกินแบบอร่อยขนาดไหน คุณยาย โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคไหม แล้วมีที่วางไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรลูก
อ่ามี
มาหาลูกเลยไปนี้
มีที่วางนะ
ค่ะขอบคุณมากลูกนะ
โอเค นอกจากข้าวสารเลยฮะ ก็ยังให้เงินไว้ประกอบซื้อไข่ด้วยนะครับ อีกก้อนหนึ่งนะคุณยาย
ขอบคุณลูกนะขอให้คุณเจริญเลย
ฝากคุณยายด้วยนะครับ ได้ครับ
ให้คุณมีลูกก็ขอให้ลูกคนคนเก่งๆน้ำใจดีๆอย่างนี้นะสาธุนะ
ได้ครับฝากคุณยายนะ ไว้ ไว้ซื้อไข่ลงทุน
จ้าจ้าสาธุ
กินคงกินข้าวในเวลาวิกฤตอะไรนะครับ
นี่นะ
เนาะคุณยายก็เก็บไว้เนาะอ่ะโอเคครับ ขอบคุณคุณยายมากนะครับ
ขอบคุณนะลูกนะยายขอบคุณหนูขอบคุณทุกคนนะลูกนะ
ครับ ดูหนึ่งสองสามเอาไป โอ้โห
อ้าวที่เหลือหายไปไหนหมด
อ่ะอ่ะเป็นปลายหกอ่ะอ่ะหยิบเลยนี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นภารกิจอันสุดท้ายนะครับ ที่เขาเรียกว่าตอบโจทย์เรื่องการกิน เพราะน้องเขาไม่เคยกิน เค เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็จัดให้เซตใหญ่เลย แล้วก็พาน้องๆในย่านที่เป็นเพื่อนมากินกันเลย เพราะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดใครนะครับที่มีเรื่องราวนะครับ เด็กกตัญญูหรือเด็กที่เขาเรียกว่าดูแลพ่อแม่พิการหรืออะไรก็ตามก็ส่ง inbox มาหาผมได้เลยนะครับ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ่าอร่อยมากค่ะ
น้ำจิ้มอยู่ข้างใน
อร่อยไหม
อร่อยครับ
โอ้โห นี่ไม่ไม่พูดด้วยนะ กินอย่างเดียว อ่า